สามสิบเก้า ปีตลาดหุ้นไทยหนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สร้างโอกาสรับผลตอบแทนไม่จำกัดกับกองทุนเปิดทิสโก้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ ประจำวันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้อยู่กับดิฉันทองเนื้อก้าวคำพิมพ์อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ คุณกันติพัฒน์วงสุคน Wealth Manager จากบลจ.ทิสโก้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงกองทุนเปิดที่เข้าไปลงทุนในแถบเอเชียเหนือนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญกองทุนนี้เห็นบอกว่าผลตอบแทนนี้ไม่จำกัดด้วย
ใช่ครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันในช่วงที่สองนะคะ แต่ว่าช่วงแรกค่ะ Market Highlight เดี๋ยวเราไปดูที่ทางตลาดหุ้นไทยกันนะคะ ว่านักลงทุนจะมีการวางกลยุทธ์กันอย่างไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ วันหยุดวันแรงงานตลาดหุ้นไทยก็ปิดด้วยอีกเช่นเดียวกัน และวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ก็ครบรอบ สามสิบเก้า ปีตลาดหุ้นไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นจากอาจารย์ณัฏฐ์กันนะคะ อาจารย์ณัฏฐ์คะ ถ้าพูดถึงตลาดหุ้นไทยกันก่อน แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเห็นว่าในช่วง สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ค่อยเท่าไหร่นักนะคะ
ครับ
วอลลุ่มก็ค่อนข้างที่จะเบาบาง แต่หลังจากนี้ไปอยากจะแนะนำหรือว่าวางกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนอย่างไรกันบ้าง แล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึง
ครับ
สามสิบเก้า ปีตลาดหุ้นไทยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าสามสิบเก้าปีเทียบกับคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนุ่มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นสุภาพสตรีก็เรียกว่าเป็นสาววัยกำลังงามนะฮะสามสิบเก้าปีที่ผ่านมาของตลาดหุ้นไทยมีหนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะว่าไปแล้วก็ดราม่ายิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีครับท่านผู้ชมทั้งเก้าครับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับเรายังคงแนะนำคล้ายๆเดิมอยู่นะครับนี่ก็คือ ขายทำกำไรนะฮะเพื่อที่จะปกป้องความเสี่ยงจากการที่โอกาสในการที่จะตกปรับฐานอยู่นะครับแม้ว่าวันพรุ่งนี้หยุดทำการในวันแรงงานแห่งชาตินะฮะแล้วก็เปิดมาใน วันถัดไปเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสที่น่าจะอยู่ในช่วงการปรับฐานอยู่นะครับในส่วนของตลาดหุ้นอื่นทั่วโลกก็ยังเคลื่อนไหวกันเป็นปกตินะฮะแล้วก็ไปจับตามองในเรื่องของการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกาเรียกกันย่อๆว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับตลาดหุ้นของอเมริกาเมื่อคืนนี้บวกขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาตามสมควรนะฮะในส่วนของอเมริกานะ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าล่าสุดนี้ ติดลบไปในส่วนของดัชนีฟิวเจอร์นะครับ สิบเจ็ด จุด ส่วนของทางด้านเยอรมนีซึ่งเป็นตัวแทนของภูมิภาคยุโรปนะติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นย่านภูมิภาคเอเชียบวกลบสลับกันนะครับที่บวกค่อนแรงเป็นโซนในย่าน ที ไอ พี นะครับก็คือตลาดหุ้นฟิลิปปินส์นะบวกขึ้นมามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาที่ระดับ หกพันเจ็ดร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมะนิลาส่วนทางด้านจาการ์ตาคอมโพสิตของตลาดหุ้นอินโดนีเซียบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างเสงติดลบไป หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นบ้านเรา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่จุดเก้าสี่ จุดซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในการคาดการณ์นะครับที่น้องก้าวเล่าให้ฟังในช่วงต้นว่ามูลค่าการซื้อขายค่อนข้างที่จะหดตัวเบาบางนั้นก็เป็นธรรมชาตินะในช่วงของการตกปรับฐานนะวอลุ่มก็มักจะหายไปนะฮะ ถ้าวอลุ่มหายหายดัชนีตลาดหุ้นเหี่ยวๆลงเงี้ยเรียกกันโดยทั่วไปว่าเป็นการปรับฐานปรับฐานแปลเป็นไทยภาษาชาวบ้านว่าไงแปลว่าลงมาเพื่อที่ว่าจะขึ้นต่อไปนะเป็นการย่อตัวเพื่อที่จะกระโดดขึ้นนะนั่นก็เป็นภาพใหญ่ๆนะครับคราวนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในรอบ สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมาหน่อยหนึ่งนะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายครั้งแรกนะฮะเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะนับมาถึงวันนี้ก็ สามสิบเก้า พอดีถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนผมเหมือนท่านผู้ชมเย็นนี้ก็ต้องเป่าเทียน birthday กันหน่อยหนึ่งนะครับ ตลาดบ้านเราเปิดทำการมาเนี่ยนะครับวันแรกนะฮะสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในย่านภูมิภาคนี้ก็คือเป็นวันเดียวกันกับที่ทาง เวียดนามเหนือนะครับบุกยึดนครหลวงไซง่อนของเวียดนามใต้พูดง่ายเวียดนามใต้แต่อเมริกาแพ้ทางประธานโฮจิมินห์นะของเวียดนามเหนือได้สามารถที่จะบรรลุภารกิจในการรวมชาติเวียดนามสำเร็จนะในวันนั้นอเมริกาเพ่นออกนะแล้วก็ก้าวมาสู่หนทางประเทศที่เป็นสังคมนิยมเนี่ยวันเดียวกันนั่นเองเนี่ยตลาดหุ้นไทยเราเปิดทำการอยู่ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แถวสยามสแควร์นะฮะในวันแรก หุ้นที่เขาทำการซื้อขายในวันแรกๆนี่อยู่ยั้งยืนยงมาถึงทุกวันนี้เนี่ยที่มีชื่อมีเสียงก็อย่างปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย เข้าทำการซื้อขายครั้งแรกเนี่ยนะฮะ แบบเปลี่ยนมาเป็นราคาพาของทุกวันนี้เนี่ยเอาฟังเข้าใจง่ายๆปิดอยู่ที่ราคาบาทสี่สิบห้าตังค์นะฮะวันนี้ปูนซีเมนต์ไทยนี่อยู่แถวประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบบาทผ่านมาสามสิบเก้าปีหุ้นปูนซีเมนต์ไทยนะขึ้นจากบาทสี่สิบห้าตังค์มาสี่ร้อย ห้าสิบบาทนะขึ้นมาประมาณสักสี่ร้อยกว่าเท่า นะ หุ้นแบงก์กรุงเทพนะวันทำการซื้อขายวันแรก เช่นเดียวกันนะฮะดัชนีตลาดหุ้นทำการซื้อขายวันแรกอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยจุดนะครับอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยจุดเป็นดัชนีฐานณวันทำการซื้อขายวันแรกเนี่ย หลายๆคนบอกว่าชีวิตคนเราเริ่มต้นจากศูนย์นะแต่ว่าตลาดหุ้นไทยไม่ใช่ฮะมีต้นทุนมีหุ้นอย่างเครือซีเมนต์ไทยหุ้นอย่างทางด้านธนาคารกรุงเทพได้เข้ามาทำการซื้อขายก็เลยเริ่มต้นที่ร้อย ใน ปีเริ่มต้นของตลาดหุ้นไทยเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างที่ว่านี่นะครับเป็นวันเดียวกันกับที่ไส้งอนแตกเนี่ยในประเทศแถบย่านภูมิภาคโซนอินโดจีนเนี่ยทยอยตกเป็นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยต่อมาก็เป็นทางด้านกัมพูชาลาวจนกระทั่งบอกกันว่าไทยจะเป็นรายที่สี่หรือเปล่านะครับทำให้ในปีถัดมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาว่าเคยทำจุดต่ำสุดตั้งแต่เกิดมาเป็นตลาดหุ้นไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับลงไปที่ เจ็ดสิบหก จุดนะเนื่องจากความกลัวนะความวิตกกังวลว่าไทยอาจจะเป็นรายที่สี่นะที่จะกลายเป็นคอมมิวนิสต์ในย่านภูมิภาคอินโดจีนนะแต่ว่าในที่สุดก็ รอดพ้นกันมาได้นะครับ ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะซบเซาใน ระยะทศวรรษแรกนะครับในการซื้อขายนะโดยเฉพาะในทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยแกว่งตัวอยู่แคบๆระดับประมาณสัก สองถึงสามร้อย จุดเนี่ยมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างที่จะหดตัวประกอบกับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกเวลานั้นค่อนข้างที่จะ ซบเซานะฮะทำให้ ปริมาณมูลค่าการซื้อขายหดตัวเศรษฐกิจไม่ดี คนหันไปเล่นแชร์มากกว่าเล่นหุ้นนะฮะในยุคทศวรรษปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยจะถ้าหลายๆท่านจำได้จะมีแชร์แม่นกแก้วแชร์แม่ชะม้อยอะไรสารพัดเนี่ยนะแล้วก็ จนกระทั่งผ่านพ้นในช่วงยุคสงครามเย็นนะครับทางสถานการณ์บ้านเมืองนั้นก็ ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบผ่านพ้นไปนะครับป๋าเปรมลาออกบอกผมพอแล้ว แล้วก็จัดการรัฐบาลเลือกตั้งได้รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ นโยบายที่สำคัญของพลเอกชาติชายก็คือว่า เน้นหนักไปในเรื่องของเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยเปิดเสรีให้เงินทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยมากขึ้นบูมอุตสาหกรรมนะแล้วก็ ปล่อยให้เงินทุนต่างประเทศเข้ามาเงินทุนท่วมทะลักเข้ามาเป็นระลอกแรกของตลาดหุ้นไทยในยุคทศวรรษนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ ทะยานขึ้นมาสูงสุดเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ดัชนีตลาดหุ้นไทยทะลุ หนึ่งพัน จุดเป็นครั้งแรกนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยขึ้นมาสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ จุดเกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เลยก่อนที่จะ ตกต่ำลงมา ในช่วงที่เกิดการรัฐประหารนะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดความขัดแย้งทางการเมืองที่เรียกกันว่าเป็นเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นเกิดการ เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณชวนหลีกภัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ มีคุณธารินทร์นิมมานเหมินมาเป็นรัฐมนตรีคลังนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลชวนหนึ่งก็คือ เปิดต้อนรับทุนต่างประเทศเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรียกกันว่า บี ไอ บี เอฟ หรือว่า ผมจำได้แต่ภาษาภาษาอังกฤษนะ บี ไอ บี เอฟ ก็คือให้เงินทุนต่างประเทศเข้ามาส่งผลให้มี hot money ไหลทะลักเข้ามาเยอะมากนะแล้วทีนี้ตลาดหุ้นไทยขึ้นมาทำจุดที่เรียกว่าเป็น historical high หรือว่าทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งหก นะณวันที่ สี่ มกราคม แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นฟองสบู่แตกนะฟองสบู่แตกเนื่องจากว่ามี hot money ไหลเข้ามาเยอะนะแล้วก็การกู้หนี้ยืมสินในระยะสั้นมีปัญหาต่างๆตามมานะครับตลาดหุ้นไทยตกต่ำหลังช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อเนื่องมา สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะจนกระทั่งต้องมีการลดค่าเงินบาทนะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตกต่ำที่สุดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงกลางปีลงมาณระดับ สองร้อย จุดเนี่ยแต่ฐานก็ยังยกสูงกว่าสมัยก่อตั้งตลาดแถวประมาณสัก เจ็ดสิบห้า จุดอยู่ดีนะครับดังนั้นก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ สามสี่ ปีนะครับจนกระทั่งเข้าสู่รัฐบาลทักษิณนะครับที่มีการนำหุ้นและวิสาหกิจขนาดใหญ่นะครับเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แปรรูปนะที่สำคัญสำคัญในเวลานั้นก็คือทางด้านปตท.นะครับปตท.ก็เป็นแกนนำนะฮะ ของหุ้นในเวลานั้นทำเอาดัชนีตลาดหุ้นขึ้นจากแถวประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย จุดขึ้นมาสูงสุดแถวประมาณสัก แปดร้อย จุดนะครับแล้วก็ มา หลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวดัชนีตลาดหุ้นขึ้นมาสูงสุดแถวประมาณสัก เก้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับก่อนที่จะตกต่ำลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับพร้อมกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นอเมริกาที่เรียกว่าเป็น Hamburger Crisis นะฮะที่ตกจาก เก้าร้อย จุดลงมา สามร้อยแปดสิบ จุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวขึ้นในระลอกล่าสุดนี้เนื่องจากว่าทิศทางของเศรษฐกิจของอเมริกาส่วนยุโรปเกิดปัญหาในระยะ ห้าหก ปีที่ผ่านมาทำให้มีเม็ดเงินทุนเนี่ยนะครับไหลออกจากทางโซนอเมริกายุโรปเนี่ยเข้ามายังตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นโซนย่านภูมิภาคเอเชียส่งผลให้ระลอกล่าสุด ทำจุดสูงสุดเมื่อกลางปีที่แล้ว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับแล้วก็ตกปรับฐานเวลานี้ล่าสุดที่เรายืนอยู่ สามสิบเก้า ปีผ่านไปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ จุดจากจุดกำเนิดเมื่อ สามสิบเก้า ปีที่แล้วอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อย จุด เหตุการณ์ที่สำคัญที่ผมเล่าให้ฟังมานี่ก็คืออะไรเป็นตัวปัจจัยในการ ผลักดันให้หุ้นไทยขึ้นอะไรเป็นปัจจัยฉุดมีเรื่องสองสามคัญที่เป็น keyword อยู่ สองสาม เรื่องนะครับหนึ่งสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับสองแนวนโยบายทางด้าน เศรษฐกิจนะสามเป็นเรื่องของฟันฟลอเม็ดเงินทุนที่ไหลเข้าเม็ดเงินทุนที่ไหลออกเป็นปัจจัยชี้นำที่สำคัญที่ บอกว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็จริงนะฮะแต่ก็หอมหวานแล้วก็ดึงดูดนักลงทุนทุกยุคทุกสมัยสามสิบเก้าที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะสามสิบเก้าปีข้างหน้าครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์นี่อยู่ในยุคที่นั่งเทรดในห้องสินธรเลยหรือเปล่าคะ
เออไม่ทันขนาดนั้นครับไม่ทันขนาดนั้น
อ๋อยังไม่ทันขนาดนั้นนะคะอ่านะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะย้อนกันไป สามสิบเก้า ปีไม่น่าเชื่อว่าจุดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าในเรื่องของการลงทุนก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าลงทุนนั่นก็คือกองทุนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของบลจ.ทิสโก้กันว่าวันนี้มีกองทุนตัวไหนมาแนะนำกันบ้างสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ค่ะช่วงนี้กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณกันติพัฒน์วงศ์สุคน Wealth Manager จากบลจ.ทิสโก้นะคะว่ามีกองทุนตัวไหนที่น่าสนใจมาแนะนำกันบ้างนะคะในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในขาลงแบบนี้นะคะเห็นบอกว่าวันนี้ทางบลจ.ทิสโก้มาแนะนำกองทุนเปิดตัวหนึ่งซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของผลตอบแทน
ครับ
Return เนี่ยไม่จำกัดเลยตัวกองทุนนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ครับ เราชื่อว่า Tisco North Asia Link นะครับ Complex Return หนึ่งครับ
ค่ะก็คือชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็น North Asia ก็ไปเจาะกลุ่ม
ครับ
North Asia หรือว่าทางด้านของภูมิภาคเอเชียเหนือ
ครับ
ตรงนี้มีประเทศอะไรบ้างคะ
เอ่อเราลงทุนในไต้หวันนะครับเกาหลีใต้นะครับฮ่องกงและจีนครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็คือเป็นการเข้าไปในสี่กลุ่มนี้
ครับ
อ้างอิงดัชนีในในสี่กลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราอ้างอิงดัชนี สี่ กลุ่มประเทศหลักนะครับก็ถ้าจะเล่าให้ฟังก็คือเราลงที่ไต้หวันครับ
ค่ะ
Stock Exchange นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Kospi สองร้อยนะครับแล้วก็
อืม
ฮั่งเส็ง China Enterprise Index นะครับแล้วก็ฮั่งเส็ง
ค่ะ
Index ครับสี่ประเภท
ค่ะสำหรับกองทุนตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นการลงทุนที่ที่อ้างอิงกับดัชนีทั้งสี่กลุ่มตรงนี้อย่างเดียวด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีการเอ่อเข้าไปลงทุนในในรูปแบบของสินทรัพย์อื่นๆด้วย
ครับจริงๆต้องบอกว่าไอ้กองทุนนี้เนี่ยที่มันสามารถ protect เงินต้นได้นะครับหลักๆเนี่ยเราจะแยกเป็นการลงทุนในสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ อืม
ตีว่าสักเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบกว่าบาทแรกเนี่ยเราจะไปลงทุนในหุ้นกู้หรือว่าเงินฝากนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยเราไปลงทุนในออปชันนะครับโดยระยะเวลาลงทุนเนี่ยสองปีนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้ส่วนเงินทุนแรกเนี่ยเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะทบเป็นเงินต้นให้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนผลกำไรที่ได้จากกองทุนเนี่ย
ค่ะ
มันจะมาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีที่เราไปลงทุนในออปชันที่อิงกับตัวของดัชนีนะครับตรงนี้แหละนะครับที่มันจะสร้างผลตอบแทนให้ได้ไม่จำกัด
อ๋อ
โดยที่ไม่มีการขาดทุนเลยนะครับ
ค่ะก็คือได้เงินต้นคืนจากส่วนที่เอาไปฝากในเงินเงินฝากหรือว่าตราสารหนี้
ครับ ครับ
นะคะก็คือลงทุนไปประมาณ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับ
อ่าฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่กำไรกำไรแล้วก็คือเป็นตัวออปชันของดัชนีสี่กลุ่มนี้นะคะทำไมถึงสนใจไปลงทุนในกลุ่มเอเชียเหนือคะ
ครับ ครับผม ครับคือจริงๆทิสโก้เรามองว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเราทุกคนเราทราบกันแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองนะครับยุโรปนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโจทย์มาจากตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเราก็มาถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วใครจะได้ผลประโยชน์ต่อมานะครับ
อืม ค่ะ
คนที่ได้ผลประโยชน์ต่อมาก็คือคนที่เขาค้าขายกับ สามประเทศหลักๆนั้นหรือกลุ่ม จี สาม นะครับ
ค่ะ
ก็คือมันก็มาลงมาที่เกาหลีใต้นะครับไต้หวันจีนแล้วก็ฮ่องกงนะครับ
อืม
ตั้งแต่ในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยในส่วนของ North Asia เนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter หนึ่งจบไปแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ยของสี่ประเทศตรงนี้เองเนี่ยที่เขาส่งออกไปหากลุ่มประเทศ จี สาม เนี่ย
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันดีเนี่ยเราก็เชื่อว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ลงทุนในสี่ประเทศนี้เองเนี่ยมันน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีขึ้นตามเหมือนกัน
อื ม อืมนะคะก็คือที่ที่น่าสนใจก็คือทางด้านของสี่กลุ่มนี้เนี่ย
ครับ ครับ
growth น่าจะดีขึ้นก็คืออัตราการเติบโตน่าจะดีขึ้นด้วยถ้าถ้าดูเป็นดัชนีล่ะคะตรงนี้ค่า
น่าจะดี ครับผม ครับ
พี อี อะไรไงอยู่ที่เท่าไหร่บ้างคะ
ครับ อ๋อจริงๆต้องบอกว่า พี อี เอ่ออยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับเอ่อส่วนใหญ่อยู่ประมาณสักสิบเท่าเท่านั้นเองนะครับมีแต่ไต้หวันเนี่ยที่อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับแต่ต้องว่าเป็นการสูงขึ้นเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากการเข้าลงทุนของนักลงทุนต่างชาตินะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยต้นปีเนี่ยเข้ามาลงทุนไต้หวันค่อนข้างมากและเป็นฟันโฟที่เข้ามามากที่สุดในในส่วนของเอเชียเลยนะครับเข้ามาที่ไต้หวันก็เลยทำให้ตัว
ค่ะ อืม อืม
พี อี เนี่ยเทรดค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณสิบห้าเท่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นระดับที่เรากังวลสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะก็คือไต้หวันนี่ พี อี สิบห้า เท่าเกาหลีใต้จีนฮ่องกงอยู่ที่ประมาณ
ครับ อยู่ อยู่ประมาณสักสิบเท่าอะครับ
สิบเท่าก็ถือว่าไม่ไม่แพงมาก
ครับค่อนข้างต่ำ ครับ
ค่ะนะคะถ้า เรื่องของประโยชน์นอกจากที่บอกว่าได้เงินต้นคืนด้วยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ อ่า ครับ เออจริงๆสำหรับนักลงทุนนี้แล้วเนี่ยเงินต้นคืน upside ไม่จำกัดนะครับในเรื่องของภาษีก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งนะครับที่ที่จะได้นะครับเอ่ออีกอันหนึ่งที่นักลงทุนกังวลนะครับก็คือในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะไปลงทุนในต่างประเทศครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของผลตอบแทนบอกว่ากองนี้เนี่ยผลตอบแทนไม่จำกัดอยากจะให้คุณกันติพัฒน์อธิบายนิดนึงว่ามันไม่จำกัดยังไงอะคะ
ครับ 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 ครับเอ่อจริงๆเนี่ยอย่างที่อ่ากล่าวเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าไอ้ส่วนกำไรนี่มันมาจาก option นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าเรามองว่าผลตอบแทนจะได้สักเท่าไหร่นะครับจากลงทุนในตรงนั้นเนี่ยเราก็มองไว้ว่าอ่าสักเอ่อเนื่องจากกองทุนมันการลงทุนระยะเวลาสองปีนะครับเราก็มองว่าน่าจะอยู่สักประมาณอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ
ฮะ
เป็นต้นื
ม
แล้วแล้วแล้วถ้าเอ่ออันนี้ถามมุมกลับกัน
ไปครับ ครับ
ถ้าขาดทุนจาก option นะฮะเงินต้นยังอยู่ครบไหม
ตรงนี้ ครบเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากเป็นการลงทุนใน
ฮะ
option ครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ขาดทุนนี้เราจะไม่ได้รับขาดทุนตรงนั้นเลยมันเป็น
ฮะ ฮะ
อืม
ฟีเจอร์ของกองทุนอยู่แล้วครับกอง
ฮะ
option ครับอาจารย์
ก็คือของ option นี่ก็คือสัดส่วนประมาณสักแค่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆฮะ
อ่าโดยประมาณครับประมาณนั้นครับ
อืม
ครับ
นะคะก็กำไรมาจากออปชั่น
ครับ
ฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเงินต้นคืนทุกอย่างก็ยังอยู่ในที่ลงทุนในตราสารหนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะกลับมาพูดคุยกันต่อถ้านักลงทุนที่สนใจกองทุนนี้จะสามารถเข้าไปติดต่อซื้อได้อย่างไรเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็ลงทุนเท่าไหร่เดี๋ยวไปพูดคุยกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
อืม ใช่ครับ ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ค่ะเราได้รู้ถึงจุดเด่นของกองทุนเปิด Tisco North Asia Link Compact Return หนึ่งเนี่ยแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่มีการพูดคุยกันถ้านักลงทุนที่สนใจเนี่ยตอนนี้กองทุนนี้เปิดเปิดให้ทำการซื้อหรือยังคะ
ครับ ครับ อ่าเราเปิดทำการซื้อไปแล้วนะครับอ่าแต่ช่วง
ค่ะ
ไอ พี โอ เนี่ยอยู่ช่วง ยี่สิบแปด เมษายนถึง หก พฤษภาคมนะครับ
อ่าก็ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ยังเข้าซื้อได้จนถึงหกพฤษภาคมเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ
ห้าพัน บาทเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนเอ่ย
ครับ จริงๆว่าต้องเหมาะกับนักลงทุนที่ไม่ต้องการความเสี่ยงสูงนะครับแต่ต้องการผลตอบแทนที่สูงนะครับเพราะว่าผลตอบแทนไม่จำกัดครับ
ค่ะ อืมนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลได้ทางไหนบ้างคะ
ครับที่ ศูนย์สอง นะครับ หกสามสาม หกพัน นะครับแล้วก็กด สี่ นะครับหรือที่บลจ.ทิสโก้ หรือสาขาของธนาคารทิสโก้ครับ
นะคะท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อได้ทางธนาคารทิสโก้ทุกสาขานะคะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณกันติพัฒน์นะคะพูดถึงในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างถ้าความเสี่ยงตรงนี้คิดว่า
ครับ ครับ
ยังยังมีอะไรที่น่ากังวลใจอีกไหมคะ
คือจริงๆ นอกจากในตัวของฟีเจอร์เราเองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของขาดทุนมันคงไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงจากอะไรอีกบ้างนะครับที่จะเข้ามากระทบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นการลงทุนในส่วนของตราสารหนี้นะครับที่บอกว่าเมื่อกี้เล่าให้ฟังช่วงแรกว่า
อืม
ลงทุนไปสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้เองเนี่ยตราสารหนี้ที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยเครดิตเรตติ้งดีมากนะครับอยู่ระดับ A ลบนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ได้กังวลสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของหุ้นกู้ตรงนั้นนะครับครับ
อืมนะคะก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับกองทุนเปิด Tisco North Asia Link Complex Return หนึ่งนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนะคะสนใจก็ติดต่อได้ทางธนาคาร Tisco ทุกสาขานะคะหรือว่าหมายเลข ศูนย์ สอง หก สาม สาม หกพัน กด สี่ ด้วยกันค่ะช่วงนี้นะคะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะจากบลจ.กรุงไทยเปิดจำหน่ายกองทุนเปิดกรุงไทยประจำหกเดือนคุ้มครองเงินต้นสองนะคะอายุโครงการหกเดือนด้วยกันเสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สองพฤษภาคมนะคะเน้นลงทุนตราสารหนี้ในประเทศประเภทพันธบัตรภาครัฐ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนส่วนที่เหลือนะคะลงทุนในเงินฝากประจำธนาคารพาณิชย์ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยไม่เสียภาษีสอบถามข้อมูลการลงทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือบลจ.กรุงไทยโทร หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า ด้วยกันนะคะนี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากทางด้านของบลจ.กรุงไทยนะคะแต่ว่าถ้านักลงทุนสนใจ กองทุนจากบลจ.ทิสโก้นอกจากกองอื่นกองที่เราได้มาแนะนำวันนี้นะคะก็มีกองอื่นๆด้วยนะคะก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายที่ก้าว
ครับ
เออ
ทำหน้าที่ด้วยนะคะก็จะส่งต่อให้กับคุณหญิงนะคะมารับหน้าที่ดำเนินการรายการต่อ
ครับ เออฟังฟังฟังชื่อคนหญิงเนี่ยเหมือนจะเป็นคนหญิงคุณนาย
อ่านะคะ
ชื่อน้องเขาชื่อน้องหญิง
ณัฐวรินทร์นะคะ
แล้วแล้วน้องก้าวไปเอ่อจะให้แฟนๆตามไปดูได้ที่ไหนฮะ
ก้าวก็ยังคงอยู่ในแวดวงทีวีโทรทัศน์อยู่แล้วก็สื่อสารมวลชนอยู่นะคะก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางของทีวีดิจิตอลต่างๆได้นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนที่ติดตามรายการรู้ก่อนรวยกว่ามาตลอดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากทำผิดพลาดประการใดแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์พร้อมกับแขกรับเชิญในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้นะคะสำหรับรายการรู้ก่อนรวยกว่าหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้นะคะพบกันได้ใหม่ในรอบบ่าย
ใน อืม ฮะ ครับ ครับ ครับผมครับ ครับ
สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนกันได้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำรวมไปถึงกองทุนเราสามคนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ